หากพูดถึงเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้เนี่ย เชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายๆคนคงจะต้องปวดหัวอย่างแน่นอนนะคะ ขนาดแอนในฐานะที่ติดตามข่าวนี้แล้วก็ได้สัมภาษณ์กับหลายๆท่านเนี่ย ก็ยังปวดหัวไม่แพ้กัน มุมหนึ่งก็มองว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยไม่ดี เป็นการที่เราเนี่ยไปยอมรับเส้นเขตแดนที่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาลากมาแล้วมันลากผ่ากลางเกาะกูดมาเลย ทั้งที่เกาะกูดเนี่ยเป็นของไทย เพราะฉะนั้นเรามาใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยเท่ากับเราไปยอมรับไอ้เส้นที่ทางกัมพูชาแบ่งแล้วมันเป็นเส้นที่ไม่ถูกต้อง ไม่รู้ใช้เขาไปใช้หลักประวัติศาสตร์ของเขานะคะในการแบ่งแต่ว่ามันไม่เป็นหลักสากล สรุปความได้ประมาณนี้ หันมาดูฝากฝั่งรัฐบาลก็บอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย มันเป็นแค่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่าไอ้เส้นเนี้ยเป็นของเราเขาก็อ้างว่าเส้นนี้เป็นของเขาไม่ได้หมายความว่าต่างฝ่ายต่างยอมรับนะคะ แต่เพื่อที่จะได้เจรจาผลประโยชน์ร่วมกันหาจุดตรงกลางในการที่จะมาเจรจาผลประโยชน์กัน และที่เรียกร้องให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยยกเลิกไม่ได้ ต้องยินยอมทั้งสองฝ่าย ถ้าเรายกเลิกเนี่ยเขาจะฟ้องร้องเราได้อีกฝั่งหนึ่งบอกว่ามันเป็นแค่บันทึกความเข้าใจยกเลิกได้แค่ผ่านครม.แล้วก็เข้าสภา มันแบบนานาทัศนะมากๆนะคะ มุมมองของวิทยากรเราจะปวดหัวเหมือนกันไหม เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณพรศักดิ์ศรีละมุนหรือว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับน้องแอนครับ สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
เรื่องนี้ข้อมูลมันแบบ สารพันทิศสารพันทางเลยค่ะ ปวดหัวไปหมดเลยในฐานะประชาชนหรือในฐานะที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ค่ะพี่หมู
ใจเย็นๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
อืม อืม
ยกเมืองให้กับ <laughs> ตระกูลโทนี่ไปดีกว่า
อ
ดี ยกเมือง
ืม
ให้ตระกูลโทนี่ไปดีกว่าดีกว่าไม่ไม่รู้นะ
อืม
ก็แต่ไม่ได้หมายถึงทักษิณนะ ไม่ไม่ได้หมายถึงชินวัตรผมพูดถึงไอ้โทนี่ไอ้โทนี่มันมีเป็นน้ำยาแก้คันก็มีนะ
โทนับ
ไม่โทนี่เขามีด้วย
เอ้าเหรอคะ
เออเดี๋ยวพี่มาพี่เอามาให้ดูเออโทนี่โทนาอะไรเนี่ยไอ้โทนี่เนี่ยเหลือเกินแสบแสบเหลือเกิน
อื
นะ
ม
แต่ก่อนถึงไอ้โทนี่ที่มันจะนั่นน่ะ มันมี เขาเรียกว่าท่าน หม่อมหลวงจุนเจิม จุนเจิม
อืม ค่ะ
นามกุลยุคนเนาะหม่อมหม่อมเจ้าหรือหม่อมหลวงหรือหม่อมราชวงศ์นะจุนเจิม
ใช่ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ท่าน พูดว่า อะไรมันมากมายพวกเนี้ย
อืม
มีแต่พวก ขี้ข้าชั่ว นี่
อืม
นายเลว
อืม หม่อมหม่อมเจ้านะคะ
นะ
หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคนอืม
อ๋อหม่อมเจ้านะเออ ท่านพูดว่าขี้ข้าชั่วนายเลวโกงชาติโกงแผ่นดินเป็นหน้าที่
อื
นี่
ม
ผมไม่ได้พูดเองนะ ปกป้องคนชั่วขายชาติขายแผ่นดินเนี่ย นี่หม่อมเจ้าชุนเจิมนะที่พูด
อืม
ที่ได้รับการเครื่องราชเมื่อครั้งเมื่อหลาย เมื่อเมื่อพักๆเมื่อแล้วนะนะ
ค่ะ
หม่อมเจ้าจุนเจิมแล้วก็ประนามหยามแย่พวกข้างชาติอะไรประมาณนี้อย่าที่ปลุกปั่นขายด้วยกูไม่ได้บอกว่า <laughs> เอ่อพวกคุณ มีแต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าพวกคุณไม่รักชาติพวกคุณก็รักชาตินั่นแหละ แต่ก็อย่าไปกล่าวหาคนอื่นแล้วคลั่งชาตินี่หม่อมเจ้าจุนเจิมนั่นก็เล่นแรงนะ
อืม
ฟังให้ดีนะมีนัยยะนะถ้าหม่อมเจ้าจุนเจิมออกมาพูดเนี่ย เข้าใจไหมน้องแอนเข้าใจไหม
อืม
<laughs> หมายถึงว่าท่านบอกขี้ข้าชั่วนายเลวโอ้ โอ้ โกงชาติโกงแผ่นดินเป็นก็เรียก อะไรเป็นหน้าที่ก็เรียกเป็นอะไรปกติวาระอะไรที่เขาพูดที่
เป็นสรณะ
ไอ้ทนายคือคำมารอหรือบ้าบ้ากัน
อืม
เป็น นี่แหละปกป้องคนชั่วขายชาติขายขายแผ่นดินเนี่ยทำนองเนี้ย
อืม อืม
นี่หม่อมเจ้าจุนเอาละ ว่าว่าไปก็งั้นผมก็เลยบอกว่า อย่ายุ่งยากเลยครับท่านที่เคารพครับยกแผ่นดินให้กับตระกูลโทนี่ไปเลยดีกว่าไหม
อืม
เนอะแต่ว่า มีข่าวนี่นายกทักษิณนะ
ค่ะ
โอ้ท่านจะเดินทางไปอุดรธานีนะ
โอ้ เหรอคะ
เอ อสิบสองสิบสามสิบสี่ประมาณเนี้ย
โอ
ได้ข่าวแว่วๆมานะ
้ ถ้าไปนี่แปลว่าเขาก็กลัวสิคะ
ไม่ไม่ท่าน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 ไปรู้ท่านไปทำภารกิจอะไร
ก็เขาจะมีเลือกตั้งอบจกันอยู่นี่ใช่ไหมที่อุดรน่ะ
รู้รู้เออคงไปเห็นว่ากะเกณฑ์คนมาเงินพรรคพวกผมเป็นเอ่อข้าราชการอยู่ที่นั่นหลายหลายคนเลยนะ
อืม
ข้าราชการปั่นกันหน้าดูเลยตอนนี้ตั้งแต่ระดับผู้ว่านายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบตโอ้ย
อืม อืม
กะเกณฑ์คนมาต้อนรับกันเป็นหมื่นเป็นพันเป็นอะไรประมาณนี้นะปราศัยใหญ่ หลายอำเภอแล้วก็มาปิดท้ายที่ทุ่งศรีเมืองไปกินข้าวที่อาหารแหนมนงแหนมเนืองอาหารส้มตรงส้มตำร้านดังๆในเมือง
อืม อืม
อุดร ผมบอกกับท่านที่เคารพครับท่านนายกท่านอดีตนายกนะท่านนายกทักษิณท่านไปก็ จริงๆก็คือมันมีเคยไปหาเสียงให้พวกผมไปหาเสียงเมื่อหลายพศที่แล้วให้พี่วิเชียรขาวขำตอนนั้นนะนะ พี่วิเชียรเขาบอกว่าเออเนี่ยนายกทักษิณกลับมาเมืองไทยตอนไหนก็ได้แกจะซื้อที่ดินไว้สักสี่ห้าห้าสิบไร่ให้นายกทักษิณมาสร้างบ้านอยู่ที่อุดร
อืม
อันนี้ว่าอย่างแต่ตอนนี้ไม่ใช่แหละครับ ที่ผมแว่วๆมาคนใกล้ชิดเนี่ยกระซิบข้างหู บอกว่า ไปดูที่สร้าง entertain
เม้นคอมเพล็กซ์
อันนั้นแหละประมาณนี้ไปสร้างบ่อนคาสิโน
หรือบ่อนคาสิโน
นี่คือไปคว้านซื้อที่ เป็นแปลงใหญ่ๆโตๆ
ใช่
บ้านผมก็เรียกเท่าถำอ่ะ <laughs> ใหญ่ๆเท่าถำเลย
ก็ น่าจะต้องเป็นแบบพันไร่
ก็ประมาณเนี้ยไปไปเจตนาคือไปดูไปดูและไปซื้อที่
อืม
เพื่อที่จะขายให้กับนายทุนต่างชาติ
อ๋อ
ลึกๆเป็นอย่างนั้นนะแอน
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาไปมีมีแผนนั่นแหละ <laughs> ระดับระดับท่านนายกทักษิณท่านโอ้ มึงรวยอะไรเป็นนักหนาวะถามจริง แมว
อ๋อ
<laughs> จะรวยอะไรนักหนา
แปลว่าที่พี่หมูก็กำลังจะสื่อความเนี่ยหมายถึงไปดูเรื่องที่มากกว่าจะไปลุ้นเรื่องการเลือกอบจใช่ไหม
อ่าเพราะจริงๆก็คือการสู้มันเป็นสู้เรื่องเรื่องของเด็กสองคนเด็กหนุ่มๆสองคน
อ๋อ
ไอ้คนคนอื่นที่ผู้สมัครรายอื่นก็ว่าไปนะแต่จริงๆสู้ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย
ใช่
ทีนี้ท่านนายกทักษิณครับผมบอกให้ฟังอีกนิดหนึ่งนะเวลานี้เขาลือขชอนเลยแต่มันก็ไม่ใช่ลือของจริงนั่นนั้นเวลานี้ระดมกันแล้ว ใครที่มาฟังปราศัย หัวละสองร้อยสามร้อยสามร้อย
อืม อืม
แต่ไม่รู้ถึงมือคนมาฟังกี่ร้อยนะอาจจะเหลือห้าสิบบาทหรือร้อยนึงก็ว่าไปนี่พี่น้องฟังให้ดีนะแล้วก็แจกล่วงหน้าเป็นการไขน็อตนะ
อืม อืม
เงินอะไรเงี้ยนะ
อ๋อสำหรับใครที่ไขข้อไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
หัวละหัวละ หัวสามร้อยห้าร้อยเพื่อมัดจำไว้ลงเลือกตั้ง
อืม
นะ ซื้อประมาณสองสามแสนเสียง
อ
ซื้อแล้วตอนืนี้ซื้อแล้วแล้วก็ส่วนที่เหลือเป็นยังไงไอ้ส่วนที่เหลือไม่ซื้อไม่เป็นไรเลยแต่ปัญหาว่าซื้อไปห้าร้อยเนี่ยถึงมือ
ม
<laughs> หัวคะแนนเอาไปกี่บาท นี่ที่สำคัญเป็นอยู่ตรงนี้
อืม
ประชาชนตาดำๆมาบอกว่าใครให้เงินมาก็เลือกคนนั้นน่ะ ตามที่ว่าผมคุยกับ พวกพวกที่ไปทำโพลจากนี้ดงนี้ด้านะ
อ้าว แต่จริงๆเขาน่าจะมีสโลแกนรับเงินหมากาเบอร์ที่เขาต้องการไม่ใช่เหรอคะปกติน่ะ
ก็ คือคือคือชาวบ้านเขาก็บอกก็เขาก็พูดไปนั่นน่ะนะจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเลือกใครยังไงก็สุดแท้แต่ก็
อืม อืม
ใครให้เงินมาก็เลือกกาคนนั้นอ่ะ แต่ที่นี้ระวังดีนายกทักษิณมันจะ
อ้าว
อุดรเนี่ยมีเคสคล้ายๆกับจังหวัดปทุมธานี เหมือนนายกชาญที่ศาลตัดสินลงโทษจำคุกไปแล้วได้ประกันตัวออกมานะ
อืม อืม ค่ะ
ผู้สมัครเนี่ยป๊อปก็รู้จักกันคุณก็ห่างห่างหายกันมานานนะน้องป๊อปก็เป็นคนดีน่ารักแต่ว่ามีคดีเขาเรียกว่าการแจ้งบัญชีทรัพย์สิน ไม่ตรงปกอ่ะ
อ้าวเหรอคะ
อ่าไม่ไม่ตรงไม่ไม่ตรงก็อยู่คดีเรื่องอยู่ที่ปปชสอบอยู่
เออ เออ อ๋อ
ก็ปัญหาถามว่าปปชเอ๊ะทำไมคุณ ไม่ไม่รื้อฟื้นรื้อสอบให้มันเรียบร้อยหรือมันมีอะไรอยู่เวลานี้บางคดีก็เห็นไหมของคุณกิติรัตน์นรนอง
อ๋อ เออ ค่ะ
อัยการก็สั่งไม่ฟ้องใช่
ใช่ ๆ ไม่อุทธรณ์
มันมันแปลกเออมันไม่อุทธรณ์
อืม
มันก็ก็ก็แปลกนี่ก็คดีของของป๊อปเนี่ยนะที่ลงสมัครนายกอบจ
อืม ที่อุดรเนี่ย
ที่อุดรของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีเคสนี้ด้วย เอ้ย
อ๋อ
จะมีปัญหาเหมือนกับปทุมธานีนะพี่น้องประชาชนคนอุดรครับ เลือกไปเลยเดี๋ยวเลือกมาเกีย
อืม เออ
ผมเสียวๆนะ
เดี๋ยวแทนที่จะได้ทำงานก็ต้องถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
เอออยู่ปัจจุบันนี่ก็นี่เตือนนักศึกแล้วแล้วมันจะลามปามถึงเรื่องยุบพรรคแล้วนะ
เออเพราะว่าที่ปทุมเนี่ยก็
นั่นไง อ่านี่ถ้าสถาน
สุ่มเสี่ยงอยู่
ถ้าถ้าว่าศาล ชั้นชั้นสูงสุดนะเขาเรียกว่าศาลฎีกาหรือเปล่า ของเขานะ ชี้ขาดว่าผิดเนี่ยยุบพรรคนะเฮ้ยนายกทักษิณอ๋อโอ้แต่นายกทักษิณยุบก็ชุบ ตั้งใหม่ได้ ตั้งใหม่ได้ ใครไม่ได้เป็นนายกอบจก็ช่างมันกูไปหาซื้อที่ดินเป็นพันไร่
อืม
ค่านายหน้าเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เผลอๆขายพวกทุนสีเทาอ่ะเห็นไหม
อืม
มหาศาลนะแอนไม่ใช่ค่านายหน้าน่ะ ซื้อมาห้าสิบขายร้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมให้นายทุนต่างชาติทักษิณก็คิดอย่างนั้นไปปราศัยเอาเถอะพี่น้องครับผมก็อยากจะเห็นว่าประเทศไทยต้องมาก่อนแบบทรัมป์อ่ะ
อ่า อันนั้น American First
American First อ่านี่
อืม ของเรา Thailand First
นี่นี่นี่ กลุ่ม Thailand First นี่ก็ ของคุณจตุพรครับทนายนกเขาเขาอยู่เนี่ย
ค่ะ
พูดมาก่อนเป็นปีนะทำมันไปใช้ American First นี่ Thailand First ผมก็อยากจะให้ บอกจริงๆบอกตรงๆด้วยความเคารพนะ รู้จักกันทั้งสองฝ่ายที่อุดรนะทั้งพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยมีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็เผลอๆสุ่มเสี่ยงมากสุ่มเสี่ยงจริงๆผมสุ่มเสียวปปพชปปไอ้เนี่ยชี้มาปุ๊บนะ
อืม ปปชใช่ไหมคะ
เออ หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วถึง คดีสิ้นสุดถึงยุบพรรคนะแล้วก็เสียหายต่อประชาชนเสียหายต่อการบริหารชาติบ้านเมืองอยากให้พรรคประชาชนเลยนะคนหนุ่มเหมือนกันนะน้องหนุ่มเหมือนกัน
อืม อืม
ได้ได้ชนะทักทีเห็นใจนะครับเห็นใจสงสารสงสารพรรคประชาชนให้เขาทำหน้าที่ดู เพราะว่าจังหวัดอื่นแพ้มาหมดแล้วนี่เชียงใหม่ก็ทำท่าจะแพ้เพราะแพ้แน่ๆเชียงใหม่นะ
อืม
อยู่ที่อุดรเนี่ยทักษิณก็ถาโถมถล่มไปเล่นฟัดเอาเด็กนะก็ไม่รู้ผมอยากจะฝากกำลังจิตกำลังใจให้พรรคประชาชนเลยนะไม่รู้ว่า เบอร์อะไรจะไม่ได้แล้วเข้าใจว่ารู้สึกเป็นเบอร์หนึ่งมั้งนะ
อืม
ก็ให้เขาทดลองดูรับเงินหมา <laughs> เนี่ยก็กาเบอร์หนึ่งเนี่ยทดลองดูนะไม่ใช่หาเสียงอะไรแต่ว่าผม เกลียดแมวมัน <laughs> ไปรังแกเด็กไอ้เด็กมันสู้สองสองคนอ๋อเอาถ้ามีวาระซ่อนเร้น ทีนี้มาคุยกันถึงไอ้เรื่องจังหวะ จากโคนที่ว่า จริงๆจังๆเรื่องเนี้ย เรื่องของเกาะกูดเนี่ย
ค่ะ
ทำไมผมบอกถึงว่ายกแผ่นดินเนี่ยให้กับตระกูลโทนี่ไปเลยดีไหม
อืม
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วนะน้องแอนด้วยความเคารพนะการเจรจาเรื่องที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ย
อืม
มันมีมานานนะและเราคุยประเทศแรกกับเขมร
อืม
เราได้คุยกับ <coughs> มาเลเซียเวียดนามอินโดแม้กระทั่งอินเดียที่ทับซ้อนทางทะเลนะตั้งแต่เราคุยตั้งแต่ปีสิบสามปีแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม อืม อืม
จนกระทั่งคุยเวียดนามจบคุยกับเวียด
มาเลเซียจบ
มาเลเซียจบจบหมดและเราได้ประโยชน์ด้วยในที่ทับซ้อน
อืม
แต่ว่าคุยกับเขมรไม่รู้เรื่อง
อืม
เพราะว่าเขมรเนี่ยเขาเขาก็เรียกว่าอะไรไม่ไม่
เขาน่าจะไม่ยอม
ไม่รักษาน้ำใจประเทศไทยเราทำตามกฎหมายสากลก็เรียกว่ากฎหมายทะเล
อืม
สากลของโลกเนี่ย
อืม อืม
ที่เราคุยกับคนอื่นจบหมดนะแต่เขมรมันขีดขีดของครูเจ๊
เออ
ผ่านเกาะกูด
ใช่
เนี่ยผมว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขาผิดเขาถูกนะไม่ได้ว่าเขมรผิดเขมรถูก
อา ก็ก็แล้วแต่สิทธิ์เขา เขาอยากอ้างอา
เออแต่ว่าที่สำคัญว่าเฮ้ยทักษิณคุณไปเซ็นทำอะไรวะ
อืม
คุณไปยอมรับเซ็นเขาทำไม ไอ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ถามแค่เนี้ย
อืม
ถามถามแค่เนี้ยถามถามว่ามึงไปเซ็นทำไมวะไอ้บ้าและนี่ถ้าถ้าผมไม่ไม่เคารพกติกาสากลบ้างนะน้องแอน
อา อืม อืม
ผมก็อ้างสิทธิ์ทางประวัติศาสตร์ขีดไปเลยผ่ากลางเกาะกงเอาไหม
เออ
<laughs> เอาไหมผมขีดเส้นของผมผ่ากลางเกาะกงเพราะผมอ้างประ
เออ เออ
ประวัติศาสตร์เกาะกงเคยเป็นของไทย
เป็นของไทย <chuckles>
ในประวัติศาสตร์
ใช่
เอาไหมล่ะถ้าผมจะเกเรมั่งไม่ไม่รักษาน้ำใจมั่งอ่ะผมถามแมวคำเดียวแมวมึงไปเซ็นทำเหี้ยอะไรจริงๆภาษาอังกฤษนะที่พูดเฮียเนี่ย
เออ อืม อืม
จริงๆไม่เซ็นทำโคตรพ่อโคตรแม่สักการะหลังปฏิวัติปีสี่เก้าไปเป็นที่ปรึกษานายกฮุนเซนน่ะ
ใช
พี่น้องรู้ไหมไปเป็นที่ปรึกษาฮุนเซน
่ อืม
วันนี้ลูกฮุนเซนเป็นนายกลูกทักษิณลูกไอ้แมวเป็นนายกนี่จะกำลังไปคุยกันแถวนั่นแหละเปลุงเปรูกุนหมิงอ่ะ
อา
ที่ทริปนี้นะ
จีน
เนี่ย <laughs> แล้วที่สำคัญน้องแอนเขาบอกว่ายกเลิกไม่ได้
ใช่
เพราะเพราะว่ามึงไปเซ็นกำกับเอ็มไอ้ก็เรียกข้อตกลงเป็นการเออนั่นนะนะ
อืม
ต่อจาก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ว่าถ้าจะยกเลิกต้องยกเลิกพร้อมกันทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องทั้งสองฝ่าย
อ๋อ เหรอคะ?
มันเซ็นมาอีกฉบับหนึ่ง
อ๋อ
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นพี่น้องครับแต่พี่น้องครับ หลังต่อเนื่องจากเสร็จเรื่องปีสิบห้าที่คุยกับ เวียดนาม นะเรื่องทางทะเลทับซ้อนไทยกับเวียดนามที่เราได้
ค่ะ
ได้สิทธิ์นั่นแบ่งกันไปเรียบร้อยแล้วสิทธิประโยชน์ทางทะเลเนี่ยนะ มีพระมีพระบรมราชโองการของรัชกาลเก้ารัชกาลที่เก้า
ค่ะ
บอกว่า ถ้ามีกรณีที่จะมีการเจรจาความในเรื่อง เอ่อสินทรัพย์
อืม ทางทะเล
ใต้ ทางทะเล
อืม
นี่นะอธิปไตยทางใต้ ใต้ทะเลในทะเลเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้ คุยกัน ด้วยกฎหมายทางทะเลสากลผมผมพูดเป็นภาษาไทยนะไม่ต้องไปพูดอันคอสอันเคิร์นะให้
อืม อืม
คุยกัน ด้วย ยึดหลักกฎหมายทะเลสากล ปฏิบัติเท่านั้น
อืม
คำชับไปเลย ทีนี้ แล้วมึงไม่อ่านมั้งไงแม่งถามจริงๆ
อืม
ทีนี้ถามว่ายกเลิกไม่ยกเลิกไม่ได้ยกเลิกได้ ยกได้ได้ทันทีฝ่ายเดียวด้วยอ้างอะไรอ้างขัดพระบรมราชโองการไงน้องแอนเข้าใจไหม
อืม
มีพระบรมราชโองการชัดแจ้ง ว่าจะคุยกับเรื่องข้อพิพาททางทะเลในประเทศอาเซียนหรือที่ติดต่อกันเนี่ยในทางทะเลเนี่ย นะ
อืม
ถ้าให้คุยกันในเรื่องของ ตามกฎหมายทะเลสากล นี่ในหลวงท่านโอ้รัชกาลก็ท่านกว้างไกลแล้ว <laughs> บอกว่าเออ เวลานี้ กำลังกลับมาจากต่างประเทศเดี๋ยวจะตั้งกรรมการอะไรของเขาเนี่ยนะ
ค่ะ น่าจะเป็น เจ ที ซี
ทีนี้ก็
หรือเจ ที เอ เนี่ย อืม
ตั้งก็ตั้งไป
อืม
แต่ปัญหาว่าถ้าคุณไม่ ถ้าเราไม่มีสิทธิอำนาจอธิปไตยบนผืนแผ่นดินแล้วยื่นลงไปอีกสิบสองไมล์ทะเลซึ่งถือเป็นอาณาอาณาอธิปไตยเนี่ยนะ ของไทยเนี่ยนะ คุณไปคุยเฉพาะการขุดเจาะน้ำมันวันที่คุณขุดเจาะน้ำเมื่อไหร่ และจ่ายสตุ้งสตังแบ่งกันเมื่อไหร่เนี่ยอีกสี่สิบปีข้างหน้าห้าสิบปีข้างหน้าขึ้นศาลโลก
ไทยเสียดินแดนอีก
ไทยแพ้เสียดินแดงเกาะกูดครึ่งหนึ่งเพราะมึงแบ่งให้กูครึ่งหนึ่งแล้วไงจำไม่ได้เหรอ ไอ้แมว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพูดแล้วขึ้น
อืม
กลับมายกเลิกได้ไหมยกเลิกได้ก็เพราะมึงขัด
เหมือน พระบรมราชโองการ
พระบรมราชโองการล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า ที่ท่าน
อืม
มีพระบรมราชโองการออกมา
วางหลักเอาไว้
บางหลักเอาไว้ เนี่ย
อืม ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเสียเหมือนเขาพระวิหารอีก
ก็มันแน่นอนนี่นะก็
ไอ้การที่เราไม่คัดค้านน่ะเท่ากับเรายอมรับ
มันมี แบ่งเงินกันแล้วคนละครึ่งเป็นหลักฐานอยู่เนี่ยไงไอ้ไอ้เขมร ฮุนเซนเนี่ยแล้วก็ไอ้แม่ที่ปรึกษาฮุนเซนเนี่ยมันตกลงเห็นไหม มาเยี่ยมวันแรกเลยตอนนี้อุ้งอิงก็เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าไอ้บุญไอ้แม่มันเป็นที่ปรึกษา
อืม
ไอ้แม่มันเป็น ไปโอ้โหไปกระซิบกันนะ แล้วมึงไปเซ็นทำอะไรถามดูแมว ทั้งทั้งที่รู้ว่ามึงขัดพระบรมราชโองการแล้วมาค่อยคุยเรื่องที่ซับซ้อนอะไรต้องคุยในเรื่องกฎหมาย
อืม
ทางทะเลที่เป็นสากลของโลก
อืม
ผมบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงน้องแอนจำพี่ไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนี่ยมันไอ้ตระกูลเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ยุ่งเหยิงกับเรื่องที่ดินนี่แหละ เรื่องยุ่งเหยิงกับทรัพยากรของแผ่นดินนี่แหละ
อืม
ที่ดินธรณีสงฆ์
อ
ที่ดินวัด
ืม อืม
คอยดูเลย คอยดูเถอะ จำผมไว้ <laughs> ดู ดูเรื่อง มัจจุราชที่บ้างเนี่ย เรื่องยมพบาลอะไรในโทรทัศน์อ่ะ
อืม
พิภพมัจจุราชอะไรนั่นน่ะ
อืม
ดูซะบ้างเลย มีจริงๆระวังเดินไปดีๆนะโคลนมันจะดูดเอานะ ธรณีจะสูบเอานะและตายยังไม่มีที่ฝังนะไม่มีที่เผานะน้องแอนไม่พูดเล่นอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งนะตายในช่วงจังหวะนั้นวัดก็ไม่ให้เผานะมีอยู่คนหนึ่ง
เออ อืม
แถวแถวเนี้ยใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ
โอ
ผู้แทน้เป็นรัฐมนตรีด้วย
อืม
จำไม่ได้แล้วเหรอ ระวังให้ดีนะเว้ยแมวไม่พูดเล่นนะพูดแล้วขนลุกเสียวหวัดเสียวแทนมา มึงอย่าอย่ากล้าอย่าบ้าบินอย่าคิด เอาแผ่นดินที่เหมือนกับท่านหม่อม หม่อมเจ้าหรือหม่อมหลวงนั่นไง
หม่อมเจ้าค่ะ
เออหม่อมเจ้าแล้วก็ไอ้พวกริ้วล้อหาเหวอะไรต่างๆแต่ละตัวโคตรพ่อโคตรแม่โคตรสักกะหลัดที่ผีเจาะปากมาพูดโอ้ย อย่าไปข้างชาติอย่าไป พี่น้องฟังหน่อยดิว่ามีเหตุผลเขาไม่ได้บอกว่านี่วันนี้ มันขีดไปถึงเกาะกูดแล้วมึงไปยอมรับก็ได้ไงใช่ไหม
อืม
นี่ดีมันไม่ขีดไปถึงเกาะสมุยนะ แล้วเรา กูอ้างสิทธิ์ทางประวัติศาสตร์ขีดกลางเกาะกลงมั่ง ทำไมมึงทำแล้วมึงไม่เซ็นทำไม
อืม
แล้วมึงรู้อยู่แล้วว่ามีพระบรมราชโองการรัชล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเขียนไว้ชัดเป็นพระบรมและอย่าลืมว่า พระบรมราชโองการตามหลักสากลปฏิบัติของโลกเนี่ย พระบรมราชโองการนี่ถือว่าเป็น Royal Command เป็นกฎหมายที่สูงสุดละสูงกว่า
อืม ใช่ กฎหมายใดๆ
กฎหมายใดๆรวมถึงรัฐธรรมนูญมึงยังไม่ปฏิบัตินี่ผมตั้งข้อสังเกตเฮ้ยมึงมึงมินเมตอ
อืม อืม
อะไรเรื่อง
ก็เป็นหนึ่งในคำร้องของคุณธีรยุทธ์นะคะ ว่านี่คือการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบัน
ฮะ เนี่ยอันนี้น่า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 คิดนะ
อืม
ผม ก็คงจะทิ้งท้ายเหมือนกับของหม่อมเจ้าจุนเทียมท่านพูดอะขี้ข้าชั่วนายเลวโกงชาติโกงแผ่นดิน เป็นหน้าที่
อื
เอาเอากันอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ผมจะมาพูดต่อว่า <laughs> ทำไมทำไมพ่อ พ่อหนูมีมีแต่คนเกลียดมาก <laughs> เหลือเกินทำไมมีแต่คนเกลียดทักษิณพรรคนี้